สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเช่นเคยสำหรับกฤษฎากู๊ดคาร์ดูได้เลยค่ะ ป้ายใหญ่ๆนะคะกฤษฎากู๊ดคาร์อยู่ที่นี่เส้นกาญจนาภิเษกแถวเดอะมอลล์บางแคกทมนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้นะคะโควิดนะคะต่อวัน 20,000 แล้วจะเพิ่มขึ้นอีกเรื่อยๆเพราะฉะนั้นวันนี้มะเหมี่ยวนะคะมีโปรดีๆมาให้ลูกค้าช่วยคุณลูกค้าผ่อนถึง6 เดือน ให้ขับฟรีอีก 3 เดือนสุดยอดไหมคะให้จริงๆนะคะไม่ใช่เป็นการโฆษณาโปรโมทเพราะโชว์รูมเราอยู่มาเกือบ 20 ปีแล้วค่ะไม่มีโปรโมทใดๆทั้งสิ้นมีแต่ช่วยลูกค้าเพราะตอนนี้ไม่มีใครกล้าขึ้นรถสาธารณะแน่นอนนะคะไปค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูอาณาจักรกฤษฎากู๊ดคาร์ วันนี้นะคะเราจะมาไลฟ์ Innova นะคะตัวดีเซลปี 18 เตรียมรอดูได้เลยเห็นไหมคะรถตู้ก็มีรถเชิงพาณิชย์ก็มีแท็กซี่ก็ยังมีจ้ะและราคารถของกฤษฎากู๊ดคาร์เนี่ยถูกมากนะคะอันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์นะคะฆ่าเชื้อสำหรับโควิดเพราะฉะนั้นมากฤษฎากู๊ดคาร์นะคะไม่ต้องห่วงเลยสุดยอดมากจริงๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นตัว Accord ตัวใหม่ปี 20 นะคะส่วนเสื้อแดงคนนี้ก็จะเป็นเจ๊นะคะเจ้าของที่นี่เลย <laughs> เจ๊เปิ้ลนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นรถหลากหลายนะคะจะเป็นทั้งอีโก้คาร์ นี่อีโก้คาร์เครื่อง1,100เครื่อง1,200ก็มีนี่อินโอ้โหเวนจูรี่สุดยอดเห็นไหมคะรถใช้ในครอบครัวไปเที่ยวกันเพลินๆนะคะจะเป็นเบนซิน ดีเซลมีหมดอันนี้ก็จองไปแล้วนะคะตัวนี้มินิ ปี 16 1,350,000 เพิ่งมาไปไวมากนะคะเห็นไหมคะอาณาจักรของเราค่อนข้างที่จะกว้างขวางนะคะแล้วก็รถค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็หลากหลายมีให้คุณเลือกได้หลากหลายอันนี้แค่ซอฟต์ๆนะคะจะมีฝั่งนู้นอีกมีให้คุณเลือกถึง 600-700 คันกันเลยทีเดียวนี่ไงคะ ที่จะเอามาให้คุณลูกค้า ตอนนี้ ใครไปไหน ไปกันเป็นครอบครัวเรามีแนะนำ Innova ตัวนี้นะคะเห็นไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราขอดูก่อนนิดนึงรอฝากกดไลค์ระหว่างที่รอนะคะที่ลูกค้าจะเข้ามาชมฝากกดไลค์กดแชร์ให้คนละ1ไลค์1แชร์ให้มะเหมี่ยวนิดนึงนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว Innova 2.8 โอ้โหตัว 2.8 ตัวใหม่เลยนะคะโฉมหน้าใหม่เลยนะคะทุกอย่างสวยมากจริงๆนะคะที่สำคัญคุณได้อะไรจากคันนี้นะคะตัวนี้จะเป็นปี 2018 รถใหม่มากที่สำคัญดีเซลนะคะดีเซลเครื่อง 2.8 นะคะตัวนี้ 2.8 นะคะราคาอยู่ที่ 699,000 บาทคุณซื้อรถกับมะเหมี่ยววันนี้นะคะราคา 699,000 บาทปี 18 นะคะอย่าลืมอันนี้ Innova เลยนะดีเซลด้วยนะคะตัวใหม่แล้วนะคะตัวดีเซลที่คุณดูที่ผ่านมาจะเป็น Innova เบนซินนะคะตัวนี้ย้ำเลยดีเซลนะคะคุณได้ตัวนี้ไปคุ้มมากนะคะเพราะว่าอะไรรู้ไหมคะคุณซื้อตอนนี้แค่ตอนนี้วันนี้วันที่ 4 นะคะวันที่ 4 เดือน 8 64 คุณซื้อตอนนี้โทรหามะเหมี่ยว 0838888181 คุณเอาโปรไปเลยโปรโควิดช่วยลูกค้าเอาไปเลยค่ะขับฟรี 3 เดือนแค่นั้นไม่พอให้ช่วยผ่อนอีก ช่วยผ่อนอีก 6 เดือนเป็นไงคะตกใจกันนะคะเพราะฉะนั้นให้จริงๆคุณลูกค้าโทรเข้ามาหามะเหมี่ยวได้เลยแล้วคันนี้มีแค่คันเดียวมีแค่คันเดียวเราช่วยคุณลูกค้าในวิกฤตตอนนี้บางคนไม่อยากขึ้นรถสาธารณะแล้วคุณซื้อรถตอนนี้บอกได้เลยว่าคุ้มแล้วถูกด้วยคุ้มแล้วถูกด้วยเพราะว่าอะไรตอนนี้ราคาปรับลดกันหมดนะคะคุณจะได้โปรพิเศษเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสของคุณนะคะเพราะฉะนั้นรีบซื้อรถตอนนี้เลยเดี๋ยวเราจะพาไปดูคันนี้คร่าวๆถ้าคุณลูกค้าอยากดูเพิ่มเติมให้โทรหามะเหมี่ยว 0838888181 จดเบอร์ไว้นะคะหรือติดต่อเข้ามาในกฤษดาเดี๋ยวเราจะไปดูคร่าวๆของตัวรถกันปะตัวนี้นะคะจะเป็นโฉมหน้าใหม่นะคะตัวนี้ก็ล้อมรอบไปด้วยโครเมียมปกติเลยกันจางแต่ที่ได้ดีอันนี้ก็คือจะเป็น7ที่นั่งแล้วก็เป็นตัวดีเซลมันจะประหยัดน้ำมันมากๆนะคะเป็นตัวใหม่เลยเครื่อง 2.8 ตัวนี้ตัว G นะคะโฉมใหม่ล่าสุดไฟหน้าใหม่นะคะตัวนี้นะคะเป็นตัวออโต้นะคะตัวนี้จะเป็นตัวออโต้ได้ชุดแต่งรอบคันด้วยนะคะตัวนี้ออปชั่นเต็มๆเห็นไหมคะสปอยเลอร์ทุกอย่างมีหมดนะคะส่วนยางของเขาตัวนี้ก็จะเป็นยางปีเดี๋ยวก่อนนะคะโอ้โหอันนี้แม็กขอบ16นะคะแม็กขอบ16นะคะยางยังใช้ได้ดูอยู่ดอกยางก็ยังเนี้ยบอยู่นะคะ ยางนี่ปีบอกตรงว่าปี 20 แต่ว่าเดี๋ยวถ้าลูกค้าสนใจยังไง เดี๋ยวเราดูให้อีกทีหนึ่งอันนี้ไม่เป็นไรนะคะ ด้านข้างนะคะ ออปชั่นเต็มนะคะ ดูไปดูมาเหมือนพวกเอาผาดพวกเวลไฟเลย แต่แค่ย่อส่วนนิดนึงนะคะตัวนี้กระจกมองข้างนะคะ กระจกไฟเลี้ยวด้านข้างไม่มีอะไรมากค่ะ สีขาวสวยงาม ด้านข้างก็จะมีตัวสเกิร์ตด้านข้างทุกอย่างครบ คุณได้จากคันนี้คือชุดแต่งรอบคันนะคะ สวยมากนะคะ พอมองไกลๆนะคะ ก็เหมือนพวกเอาผาดเบลไฟที่ย่อส่วนเพื่อให้จอดรถได้สบายขึ้น นี่ตัวดีเซลนะคะ เขาทำ body ออกมาค่อนข้างที่จะโฉบเฉี่ยวแน่นแน่นกว่าตัวเบนซินนะคะ การประหยัดน้ำมันนี่ค่อนข้างที่ประหยัดกว่าตัวเบนซินเยอะมาก เพราะว่ามันได้ดีเซลนะคะ และราคาไม่แรงเลยนะคะ แจ้งเลยราคาไม่แรงนะคะ ปี 18 คุณได้ปีใหม่ แล้วก็ช่วยผ่อน 6 เดือน ขับฟรีอีก 3 เดือน คุณบอกเลยว่าสุดจริงๆ แล้วเดี๋ยวเราจะมาบอกดอกเบี้ยกันอีกทีหนึ่งตอนใกล้ปิดไลฟ์สดนะคะ Innova ตัวนี้จะเป็นตัวพิเศษนะคะไฟท้ายของเขาจะเป็นไฟเดิมนะ ไม่ใช่ชนคว่ำมาที่นี่ไม่เอาเซ็นเซอร์ จอถอยทุกอย่างครบ มีเซ็นเซอร์ถอยนะคะมาค่ะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ ดูด้านบั้นท้ายไปก่อนเนาะปลดล็อกนิดนึง นี่รีโมทของเขานะจ๊ะมา เดี๋ยวเรามาดูนี่ บอกแล้วว่าจะเป็นพวกเอาผ่านรถหรูย่อส่วนด้านหลังก็จะพับได้เห็นไหมคะเบาะพับได้ มีที่เก็บหัวเบาะทุกอย่างให้เรียบร้อยนะคะ ตรงนี้นะคะบางทีมันพับไปคุณต้องถอดหัวเบาะทิ้งหรือว่าอะไรไม่ อันนี้มีที่เก็บให้ตัวนี้นะคะ แขวนได้ พอลงมาก็จะเป็นที่นั่งแบบนี้นะคะ เราสามารถเก็บสัมภาระได้ ถ้าไปกันไม่หมดบ้าน นั่งกันไม่เต็มคันเราก็พับอันนี้ขึ้นวางของหรือว่าให้เด็กปูผ้าข้างหลังให้เด็กนั่งหรือว่านอนสบายไม่เวียนหัวแน่นอนนะคะคันนี้ออปชั่นเต็มๆเอาไปเลยนะคะ 699,000 บาท ช่วยผ่อน 6 เดือน ขับฟรีอีก 3 เดือน สุดยอด ถ้าไม่ซื้อตอนมีโปรโควิดบอกเลยว่าไม่ได้แน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกันนิดนึงด้านในของเขาโอ้โห เปิดมานี่ใหม่มากกลิ่นใหม่หึ่งเลยนะคะ โอ้โห มีตัว Eco Mode ด้วย ออปชั่นเต็มมาก เดี๋ยวเปิดแอร์นิดนึง ให้ตากล้องหน่อยเดี๋ยวตากล้องร้อน <laughs> ปิดตัวเสียงดัง กำลังไอ้นี่บิ้วรถปล่อยกันอยู่นะคะอ่ะ โอ้โหคอนโซลหน้าขึ้นมาบอกเลยว่าเหมือนแบบพวกอาผาดย่อส่วนเพราะว่ามันหรูหรามากนะคะมันหรูหรามากจริงๆนะคะคันนี้นะคะไม่เหมือนพวก Innova ตอนตัวปีลึกๆพวกไม่เหมือนนะคะเดี๋ยวมาดูไฮไลท์ของข้างหลังสวยอะ ดูขอบข้างบนมีแบบไอ้นี่ด้วยไฟแบบรอบๆเห็นไหมเนี่ยไฟสีน้ำเงินสวยงาม อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าแล้วจะพาไปดูด้านหลังอ่ะข้างหน้านี่ก็จะเป็น คอนโซลไม่มีรอยขีดข่วนนะคะให้ดูความเนี้ยบของเขาดูความละเอียดของเขาว่าแล้วก็ดูความช้ำของรถมีไหมดูได้เลยว่าไม่มีแน่นอนนะคะหน้าจอจะเป็นหน้าจอสัมผัสได้เปลี่ยนภาษาได้จะเป็นภาษาอังกฤษหรือว่าอะไรเปลี่ยนได้หมดนะคะ เชื่อมต่อกับพวก iPhone โทรศัพท์ได้นะคะดูทีวีก็ได้นะคะตัวนี้ ส่วน พวงมาลัยจะเป็น cruise control การสั่งด้วยเสียงมีทุกอย่างหมดคือออปชั่นเต็ม บอกเลยอันนี้ออปชั่นเต็มมาก นะคะ central lock พวงมาลัย power ทุกอย่างคือ basic เลยแต่ว่าหนึ่งได้ออปชั่นก็คือจะเป็นเหมือนพวกคอนโซลน่าจะมีจอกล้องถอย การ สามารถที่จะสั่งด้วยเสียงบลูทูธแล้วก็ควบคุมโดยตรงพวงมาลัยกดตรงหน้าจอหรือว่าตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับหน้าจอกับพวกเลขไมล์ตรงนี้นี่มีตัว Eco Mode พวกประหยัดแล้วก็กันลื่นเวลาฝนตกหรือว่าอะไรนะคะไม่ต้องห่วงออปชั่นเยอะมาก โอ้โหสวย นะคะอันนี้สวยจริงๆที่สำคัญคุณดูเบาะเขาเก๋ไก๋เป็นออกทรงยุโรปนะคะเพราะตอนนี้โตโยต้าเขาก็ไม่ธรรมดาเขาผลิตออกมาก็โอ้โห เข้ามานี่หรูหรากันเลยทีเดียวนะคะเพราะฉะนั้น Toyota Innova เป็นรถฝันของใครหลายๆคนแล้วตอนนี้คุณซื้อเนี่ยการผลิตเขาออกมาโฉบเฉี่ยวภายในหรูหรามากนะคะภายในเหมือนพวกรถเอาผาดมากหรูหราสุดๆแต่แค่ย่อส่วนดูด้านบนของเขาจะทำให้ดูหรูว่าเป็นไฟสี น้ำเงินมันทำให้หรูหราขึ้นมาแล้วเวลานั่งเนี่ยไม่อึดอัดแล้วมันดูแบบอยากนั่งเพราะว่าคำว่าหรูนะคะตรงนี้เนี่ยค่ะ โอ้โหเนียบมากจริงๆนะคะสำหรับคันนี้เอาไปเลยนะคะ699,000 บาทย้ำ699,000 บาทย้ำโปรอีกทีหนึ่งช่วยผ่อน6เดือน ช่วยผ่อน6เดือนขับฟรี3เดือนจริงๆนะคะ ช่วยผ่อน6เดือนขับฟรี3เดือนช่วยผ่อน6เดือนขับฟรี3เดือน ไม่ลืมนะอ่ะไปเดี๋ยวเราพาไปดูด้านหลังกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวเราพามาดูด้านหลังกันนะคะ อ่ะด้านหลังของเขาเบาะสามารถที่จะพับลงได้ เบาะอันนี้สามารถที่จะพับลงได้นะคะพับอุ้ยโทรศัพท์จะหล่น <coughs> พับปุ๊บนี่ ก็ไปนั่งด้านหลังปกติได้เลยนะคะ เลื่อน เนี่ยค่ะปรับได้ปรับได้เอนได้นอนได้ปรับได้หมดอันนี้ก็ปรับได้นะคะแต่อยู่ฝั่งนู้น ไม่อยากเอื้อมไปเนี่ยค่ะที่วางแก้วทุกอย่างครบนะคะออปชั่นเวอร์วังมากไม่ต้องห่วงนี่ที่บอกให้ดูไฮไลท์ข้างบนเท่มากแล้วก็มันเป็นอะไรที่พอรถมันหรูๆขนาดนี้มันทำให้เราแบบ นั่งแล้วไม่เบื่อ นะคะแป๊บนึงนะเดี๋ยวให้ตากล้องขึ้นมาด้วยอันนี้เอียงไปมา มันนั่งแล้วมันไม่เบื่ออันนี้พอนั่งไปนั่งมาเราคิดว่าเราอยู่บนเครื่องบินเพราะว่าอันนี้จะเป็นที่วางแก้วใช่ไหมคะอันนี้จะเป็นที่วางแก้วเนี่ยค่ะคุณสามารถที่จะดึงขึ้นมาทานข้าวหรือว่าลูกๆอะไรได้พอนั่งไป <laughs> ถ้ามีผ้าก็นึกว่าอ๋ออยู่บนเครื่องบินเลยเนี่ย มาค่ะอันนี้ เป็นที่วางเบ็ดเตล็ดหรือว่าทำงานก็ได้เขียนงานก็ได้นะคะสบายๆไม่เวียนหัวด้วยนะคะพอขึ้นมาเรารู้สึกว่าเฮ้ย รถมันหรูอ่ะมันทำให้เรารู้สึกอยากนั่ง นะคะรถมันหรูแล้วมันทำให้เรารู้สึกอยากนั่งและนั่งเราก็ไม่เบื่อด้วยนะคะโอ้โหดูแอร์นี่3แถวเย็นฉ่ำนะคะสามารถที่จะปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้โอ้โห Innova เขาผลิตตัวนี้ออกมานี่สุดยอดจริงๆนะคะสุดยอด สุดยอดมากอันนี้ นี่มีทั้งสองอันนะ ที่วางเบ็ดเตล็ดทำงาน นี่วางอะไรได้ถึง10 กิโลเลยเนี่ยไม่หักเพราะว่าบางทีบอกอุ๊ยมันเปราะไหมไม่ค่ะ อันนี้พวก เสียบสาย นะคะชาร์จแบตอะไรพวกนี้ โอ้โห มันดูแล้วไม่รู้จะพูดอะไรเลยตากล้องเพราะมันสวยจริงๆ Innova ตัวนี้สวยจริงๆนะคะดูจากไฟอันนี้เราชอบด้วยแหละมั้งแล้วเวลาเรานั่งตรงข้างหลังเนี่ยเรามองไปข้างหน้าแล้วมันรู้สึกสบายตาแล้วมันรู้สึกว่ารถแน่นนะคะคันนี้ผลิตออกมาบอกเลยว่าขายดีมากนะคะถ้าไปซื้อในโชว์รูมบางทีนะคะตอนแรกออกห้างป้ายแดงต้องรอ นะคะแล้วตอนนี้เอามาให้คุณแล้วแค่ 699,000 บาทคุณขับไปเรื่อยๆเลยคุณไม่ต้องจ่าย3เดือนคุณขับไปเรื่อยๆเลยช่วยคุณผ่อนอีก6เดือน โทรเข้ามานะแล้วอีกที่สำคัญ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 1.99 1.99 เท่านั้นนะคะรีบโทรมาหามะเหมี่ยวได้เลย 0838888181 นะคะสิ่งที่จะได้จากคันนี้1นะคะปี 2018 ไอตัว Innova นะคะปี 2018 ตัวดีเซลไม่ใช่เบนซินตัวดีเซล นะคะแล้วที่สำคัญเราช่วยผ่อนขนาดนี้ให้ขับฟรีขนาดนี้ราคาก็ถูกมากออกรถก็0 บาทไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะคะเพราะว่าคันนี้สามารถที่จะจัดได้เต็มจัดได้ถึง 740,000 เลยด้วยซ้ำนะคะราคา699จัดไปเหลือเงินกลับบ้านนะคะคุณรีบคว้าไว้เลยนะคะทำไมถึงออกโปรช่วยขนาดนี้เพราะว่าโควิดเนี่ยคะวันนี้ติด 20,000 คนกฤษดาเนี่ยเขาก็จะมีบริจาคของหรือว่าทำกับข้าวแจกเพราะว่าที่นี่ก็อันไหนช่วยได้กฤษฎากู๊ดคาร์เขาจะเข้าโครงการพวก ช่วยเหลือ อยู่แล้วเพราะเขาอยู่ในสมาคมเต็นท์รถมือสองแห่งประเทศไทยรถการันตีแน่นอนไม่มีชนไม่คว่ำ 100% นะคะ นะคะเดี๋ยวเราจะมาแจ้งโปรอีกทีหนึ่งสำหรับลูกค้าที่เพิ่งเข้ามาดูนะคะ Innova คันนี้บอกได้เลยว่ามันเป็นอะไรที่เอาไปใช้ในครอบครัวคุ้มหรือว่าขับคนเดียวกับแฟนยังไงก็คุ้มนะคะเพราะว่าอะไรคะเวลาคุณนั่งเนี่ยรถมันแน่นมากจริงๆมันไม่เปาะ รถมันแน่นนะคะเวลานั่งเราไม่อยากลงนะคะพอเข้าไปนั่งเนี่ยรู้สึกว่ารถมันอึดอะมันแน่นอะมันไม่เปาะอะค่ะเพราะฉะนั้นนะคะลูกค้าสนใจรถตอนนี้คุณต้องรีบเลยนะคะเพราะว่ากฤษฎากู๊ดคาร์เขาตั้งโปรมาเพราะว่าช่วยคุณลูกค้าในวิกฤตตอนนี้นะคะ เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสยังไง1คุณได้รถถูก2คุณได้โปรโมชั่นพิเศษนะคะถ้าขายปกติไม่ใช่โควิด เราไม่ให้โปรนี้แน่นอนนะเพราะขาดทุนราคาก็699ก็ขายถูกมากแล้วนะคะขายถูกมากจริงๆให้ดอกเบี้ย 1.99 อีกสุดยอดเข้าไปอีกแถมยังช่วยผ่อน6เดือน ให้ขับฟรีอีก3เดือนเป็นลมขาดทุนแน่นอนแต่เราช่วยลูกค้านะคะเพราะฉะนั้นคุณลูกค้ารีบโทรมาหามะเหมี่ยวได้เลยนะคะ 0838888181 กับเจ้าคันนี้ Innova ตัวดีเซล 699,000 เท่านั้นอย่าลืมนะคะรีบโทรเข้ามาค่ะและวันนี้ขอจบไลฟ์สดเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ